ทิวลิป เป็นไรคะ คันมากไหม เห็บหรือหมัดนะลูกคะ ฮะ ขอให้ได้อยู่ติดกับแม่เนี่ยนะ ฮะ ติดแล้วมันชื่นใจอะลูก ชื่นใจเหรอคะแม่ลูกหนีดีกว่าเอาลูกหนีเอาปล่อยมือปล่อย ปล่อยปล่อยปล่อย หนีดีกว่า ติดหนึบเนี่ย ติดหนึบเป็นปลาหมึกเลย เป็นปลาหมึกเลยป่ะ ฮะ ตื่นเป็นต้องมาหา ตื่นต้องไปหาเนี่ยฮะ ทิวลิป ทิวลิปจ๋า ทิวลิป ไม่หือไม่อือไม่คุยด้วยกันใช่ไหม ทิวลิป ทิวลิป ทิวลิป